นวัตกรรมนี้นะคะในเรื่องของการใช้เลเซอร์กำจัดไขมัน SculpSure เนี่ยมันแตกต่างกับอย่างอื่นยังไง ก็ต้องมาแบ่งจากเรื่องของการเข้าใจเรื่องไขมันก่อนนะคะ ไขมันมันก็เหมือนคนนะคะมันมีหลายชนิดมีหลายรูปแบบ มีทั้งพวกที่ดื้อและพวกที่ไม่ดื้อเราก็ต้องหาทางที่จะขจัดไขมันที่เรียกว่า Stubborn fat นะคะ อันนั้นออกให้ได้สำหรับที่ศิวารินคือดีที่สุด เราต้องการดีที่สุด เราต้องการหาหนทางนวัตกรรมต่างๆ ที่จะทำให้ตัวชนิดไขมันที่ดื้อเนี่ยหายไปให้ได้นั่นเองนะคะ จุดหนึ่งที่เราให้ ใจกับตัว SculpSure ก็คือเรื่องของผลลัพธ์ที่ชัดเจนเห็นผลรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัย นอกจากนั้นก็คือมันยังทำให้เรารู้สึกว่ามีความกระชับผิวได้อีกด้วยค่ะ